ว่าเฮาสร้างพระพุทธเจ้าห้าพระองค์บ่ หรือว่าเป็นหยังคือนิยมสร้างพระพุทธเจ้าหลายหลากสี เฮาสร้างพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บ่แม่นว่าห้าพระองค์ สร้างในความหมายฉัพพรรณรังสี ฉัพพรรณรังสีหมายถึงว่าแสงสว่างแห่งปัญญาที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เพิ่น ให้ความสว่างให้ความส่องทางให้กับหมู่สัตว์โลกทั้งหลายได้เดินตาม บ่แม่นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เด้อนี่หกพระองค์แล้วนี่ <laughs> เรียกว่าฉัพพรรณรังสี เป็นแสงสว่างแห่งปัญญาของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เฮาสร้างด้วยความตั้งใจด้วยความเต็มใจและบริสุทธิ์ใจ ในการที่บูชาคุณ บูชาคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นความยอม เฮายอมเฮาเคารพ ด้วยความบริสุทธิ์ใจบ่มีข้อโต้แย้งบ่มีข้อกังขา ศิโรราบให้เบิด ทุกถ้อยคำคดีความที่พระพุทธเจ้าแสดงมา เฮาสร้างด้วยความบริสุทธิ์ใจตัวนี้ เฮาบ่ได้สร้างเพื่ออย่างอื่น <coughs> และก็เพียงแต่ว่า โดยการใส่พระพุทธรูปหรือทุสเจดีย์ที่สร้างอุทิศตรง กับพระพุทธเจ้านี่เฮาเต็มใจเฮาบริสุทธิ์ใจ และก็สิเป็นเครื่อง อย่างหนึ่งว่าให้ทุกคนสละ ความเห็นแก่ตัว สละออกในความใดความดีความมีความเป็นและสละกิเลสตัวเองออกแน่ เพื่อมาร่วมสร้างองค์พุทธ ปฏิมากรอันเป็นตัวแทนหรือองค์แทนเป็นวัตถุแทนเพิ่นก็อาศัยร่างกายวัตถุธาตุอันนี้แหละเป็นเครื่องแสดงธรรม เป็นวิมุตติที่เพิ่นนำออกมาก็ต้องอาศัยสมมุติก็คือพระพุทธรูปกายรูปเหมือน นะ เป็นแบบอย่างแนวทางทุกคนได้ อย่างน้อยๆเฮาก็ตามธรรมดาแล้วคนเฮาก็ต้องการเห็นรูปวัตถุคือกันนั่นแหละที่สิเว้าเอาตะแก่นเลยมันก็เว้าไปบ่ได้ดอกเพราะว่าวิมุตติเว้าบ่ได้ มันมีทาง นั่นแหละก็เลยต้องเอาตัวนี้เป็น หนทางเป็นแนวทาง ก็เลยว่าเอาทานนั่นแหละขึ้นต้น ทานจากสมบัติที่เฮามีอยู่หามาได้แม้นคนละ1 บาท2 บาทหรือผู้บ่มีเลยก็ตาม ใส่กำลังแรงกายทานด้วยความบริสุทธิ์ใจ มา ปัดลานวัดกวาดพระเจดีย์หรือ1 บาท หรือบ่มีเงินหยังก็สร้างเถอะกำลังแรงกายเจ้าของมันมีอยู่นั่นแหละ เป็นเครื่องตัวอย่างแนวทางพุทธเจ้าเฮาพาสละมาแนวใดเฮาก็เดินตามแนวนั้นแหละ บางพระชาติพระองค์ก็เป็นคนทุกข์ยากเป็นมหาทุกขตะ หาขอทานกินก็มี แต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินทานคือหมู่ เพิ่นก็ใช้กำลังเพิ่นเด้ล่ะ จั่งซี้ หลายๆแบบหลายๆอย่างล้วนแล้วแต่ว่านำพาเฮ็ดนี่นะ เพื่อให้ผู้คนสละเวลาอันเห็นแก่ตัวของเจ้าของเอง สละเงินที่หามาได้ด้วยความเห็นแก่ตัว สะสมไว้กินเอง หรือเบื่อบางทีก็เอาไว้ถ้าข่มเหงผู้อื่น จั่งซี้ ให้สละสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ออกมา เฮ็ดเพื่อผู้อื่นลองเบิ่งดู ทีแรกก็เริ่มจากหน่อยล่ะ จากผู้ละบาท บาท 2 บาทไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ค่อยเกิดความเคยชินในการเสียสละของที่เจ้าของมีอยู่ แต่นั่นแหละ <coughs> เฮาเห็นความสำคัญในสิ่งที่พระองค์ ปัญญาอันลึกล้ำ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเฮาเนี่ยเป็นของที่ยากยิ่ง ที่นำพา แต่ว่าเพิ่นก็ใช้ความเมตตา ความกรุณา ความมุทิตา ความอุเบกขา เป็นเครื่องประสานสมานมิตร ให้แด่สัตว์โลกทั้งหลายอยู่นำกันด้วยความสงสาร ด้วยความพึ่งพา นี่แหละ สิ่งที่บ่ต้องบังคับ บ่ต้องใช้อาวุธ บ่ต้องใช้อำนาจใดๆ ในที่พระศาสดาของเฮานำทางให้หมู่สัตว์โลกทั้งหลาย ให้อยู่ร่วมกันด้วยความสันติและสันติสุข ก็คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขานี่เอง ธรรมะนี่จึงเป็นความจริงของโลก ธรรมะนี่คือความจริงของหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลายปรารถนาและต้องการเสมอกันเบิด บ่เกี่ยวกับว่าศาสนา ธรรมะนี่บ่เกี่ยวกับศาสนา เป็นความจริงโดยแท้ บ่มีผู้ใดอยากถูกรังแกข่มเหง บ่มีผู้ใดอยากถูกฆ่า บ่มีผู้ใดอยากถูกลัก เบียดเบียนรังแก บ่มีจักคน นี่คือธรรมะ บ่แม่นว่าพุทธศาสนาอย่างเดียว คำว่าพุทธะแปลว่ารู้ นี่ ถ้ามันรู้จังซี่แล้ว มันก็บ่กล้าข่มเหงผู้อื่น จักว่าล่ะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดต้องการที่ให้ผู้อื่นมาข่มเหงเฮาคือกัน นั่นแหละ พระศาสดา บุคคลผู้ควรก็ทำตาม บุคคลผู้ควรเดินตามเด้ คำว่าศาสดา บ่ทันได้เกี่ยวคำว่าศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม นี่ยังเป็นอัตตา นี่ยังเป็นตัวตนอยู่ แต่ว่าเฮาใส่คำว่าธรรมะ เป็นเครื่องเชื่อมต่อประสานสมานมิตร โดยอาศัยแนวทางของพระพุทธเจ้า เจ้าแห่งผู้รู้เด้ บ่ได้แม่นอัตตาอีกเด้ อันนี้ก็เลย บ่ได้แม่นว่าศาสนาพุทธเด้ อันนี้ก็เป็นเจ้าแห่งผู้รู้ เป็นบุคคลนำความจริงของโลก ความจริงของจักรวาล ความจริงของความเป็นไปของหมู่สัตว์ทั้งเกิด ทั้งดับ ออกมาแสดงเผยแผ่ เพิ่นก็เลยเอาความเมตตานี่แหละ เป็นเครื่องประสานสมานมิตรให้แก่สัตว์โลก บ่ได้เกี่ยวกับศาสนาใดๆทั้งสิ้น สัตว์ทั้งหลายมัน พวกหมูหมาช้างม้าวัวควายนี่ มันสิมีศาสนาทางใดโดยเฮาเข้าใจก็ดี เวลามันจากกันมันก็ไห้คือกันนั่นแหละ เนี่ย เห็นบ่ล่ะ ฆ่าลูกมันมันก็ไห้ ฆ่าพ่อฆ่าแม่มันมันก็ไห้คือกัน มันก็มีความรักความ อาลัยอาวรณ์ซึ่งกันและกันนี่บ่หาแต่ว่าคนเลย จั่งซั้นแหละ หมาก็คือกันอยู่ ลองเบิ่ง เอาลูกมันไปเบิ่งดู มันก็ไห้นำคือกันนั่นแหละ นี่แหมธรรมะคือความจริงแหม เพิ่นจึงเอาความเมตตานี่แหละเป็นเครื่องประสานสมานมิตรให้แก่สัตว์โลก นำแนวทางเผยแผ่ความจริง ให้สัตว์โลกได้มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และอำนาจอันนี้บ่ได้ต้องบังคับ บ่ได้ใช้ศาสตราวุธ คำว่าอำนาจนี่เลยเหนืออำนาจใดๆทั้งปวง คือทิพยอำนาจแห่งความเมตตาอันออกจากมาน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้าเฮานี่ นี่เฮาสร้างเพื่อถวายบูชาพระปัญญาของพระองค์ ซึ่งเลยพระปัญญาเฮาเป็นอจินไตยที่เฮาบ่อาจสามารถค้นหรือคาดคะเนได้ เฮาก็เฮ็ดได้แต่ว่าสร้างอันเป็นอุเทสิกะเจดีย์นะ สร้างรูปเหมือนพระพุทธเจ้านี่เป็นอุเทสิกะเจดีย์ บ่ได้สร้างอิฐ บ่ได้สร้างปูน พี้มันออกจากความบริสุทธิ์ใจที่เฮาต้องการสร้างพี้ต่างหาก บุคคลผู้นี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ แม้นเฮาบ่เคยเห็นก็ซ่าง ก็เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่ง บุคคลผู้นี้ควรกระทำตาม นั่นแหละ มีบุคคลผู้เดียวเท่านั้น ที่สามารถเฮ็ดให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด และออกจากความเกิดได้ จั่งซั้นแหละ เมื่อมีความเกิดก็ต้องมีความบ่เกิด มีคนผู้เดียวเท่านี้นะ ก็เลยว่าพุทธเจ้าทุกพระองค์เสมอเหมือนกัน เสมอกัน บุคคลที่เสมอกันด้วยความเสมอภาคกัน คือมีเฉพาะพุทธเจ้าเท่านั้น นึกว่าเฮาสร้างพระ นี่บ่แม่นพุทธเจ้าห้าองค์หกองค์อีหยัง แต่ว่าสร้างเป็นตัวแทนสื่อสัญลักษณ์แห่งพระปัญญา อันลึกล้ำเข้าไปสู่ความเป็นวิมุตติ เลยเอิ้นว่าฉัพพรรณรังสี และโลกทั้งหลายเขาสรรเสริญยกย่องคนมีอำนาจ ว่าเป็นผู้บังคับข่มเหงอิหยังได้ หรือสิเป็นอำนาจในการปกครองอิหยังก็แล้วแต่ เฮาก็เลยสร้างในรูปสัญลักษณ์แห่งว่าเป็นจักรพรรดินั่นเอง โลกเขานิยมจักรพรรดิเป็นที่น่าเกรงขาม แต่อันนี้เฮาเฮ็ดเป็นพุทธจักรพรรดิ อันเป็นอำนาจแห่งเมตตาต่างหาก หรือฉัพพรรณรังสีอันเป็นแสงสว่างแห่งปัญญาที่พระองค์ไปค้นพบค้นพ้อมาต่างหาก และจั่งว่าออกมาแสดง <coughs> พาเฮ็ดพาสร้างอันนี้ ให้มันซึมซับเอาเนื้อหนังเอ็นกระดูกเพิ่นในทีละเล็กทีละน้อยไป บุคคลผู้นี้ควรกระทำตามแบบนี้ เพิ่นบ่ได้ใส่ศาสตราวุธทางใดเด้นี่มาบังคับข่มเหงให้เฮาเฮ็ด แต่ว่าเป็นความเคารพนอบน้อม เป็นความยอม เป็นความที่ถกเถียงบ่ได้ บ่มีข้อกังขาใดๆกับพระองค์ พุทธเจ้าเสมอด้วยพุทธเจ้า เฮาจึงว่าเฮาสร้างพุทธเจ้าทุกพระองค์นั่นแหละ เป็นตัวแทน เป็นสัญลักษณ์ เป็นฉัพพรรณรังสี <coughs> เรียกว่าพุทธจักรพรรดิที่เฮาสร้างอยู่นี่ เป็นสัญลักษณ์คำว่าสีเนี่ยนะ มันก็เหลื่อมประกายผึกแน่ ขาวแน่ เหลืองแน่ ก็เบิ่งแน่นี่แหละ มันก็บอกบ่ถืกคือกัน เฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ ปัญญาเฮามีส่ำนี้ หรือว่าบ่มีปัญญาเลยพุ้นล่ะ มีแต่เฮ็ดตามซื่อๆ จังว่า บ่ได้แม่นว่าพุทธเจ้าห้าองค์หกองค์อิหยังเด้อ เป็นฉัพพรรณรังสี เป็นเครื่องบูชาคุณของเพิ่น เป็นแสงสว่างทางปัญญา อันเลยปัญญาเข้าไปอีกคือวิมุตติ เฮาก็สามารถเฮ็ดได้แค่นี้ และนำพาทุกๆคนเห็น คุณงามความดีอันสำคัญ เป็นบุคคลที่ควรก็เดินตาม คือพระศาสดา ศาสะนี่แปลว่าหนทางเดิน ดามาจากคำว่าอัตตา เลยเอิ้นว่าศาสดานี่บุคคลผู้ควรกระทำตาม ศาสนาก็หมายถึงทางเดินคือกัน แต่ว่าพุทธเขามาใส่เลยว่าศาสนาแห่งผู้รู้ มันบ่ได้เกี่ยวกันเด้กับว่าศาสนาคริสต์อิสลามนั่น ยังเป็นอัตตาตัวตนอยู่ มันเกี่ยวกับธรรมะ เป็นธรรมาธิปไตย เป็นความสมัครใจ เป็นความบริสุทธิ์ใจที่เฮาเคารพนอบน้อม เป็นความบริสุทธิ์ใจต่างหาก เพิ่นบ่ได้บังคับเฮา บ่ได้เอาอาวุธปืนมาบังคับเฮาเลย แต่ว่าใจของเฮาน้อมลงไปเอง เพราะว่าเฮาเห็นความจริงตามคำสั่งสอนของเพิ่น หมายถึงว่ามีคุณเกินวัตถุสิ่งของ วัตถุสิ่งของ บ่ได้มีคุณเท่ากับการกระทำที่พระองค์พาพวกเฮากระทำ และนำหมู่สัตว์ทั้งหลายพ้นออกจากทุกข์ได้นี่แหม บ่มีผู้ใดนำคำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคออกมาแสดงได้ บ่มีผู้ใดชี้แจงคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ มีพระศาสดาผู้เดียวนี่แหละ และเฮาจึงทำตามแบบนี้ เมื่อมีความเกิด ก็ต้องมีความบ่เกิดได้ นี่นะ ผู้ใดสอนเพิ่น เพิ่นฮู้เอาเองของเพิ่น นี่แหละ มันเหลือวิสัยของเฮา เฮาก็ได้เดินตาม ทำตามแค่นั้นเอง นี่แหละ ถึงว่า แล้วคนที่ว่า ติดต่อถามเข้ามาว่าร้านพระร้านใด เดี๋ยวจังสิบอกอีกทีหนึ่งดอก จื่อร้านบ่ได้ ตาอีมันเฮ็ดพระก็มันชื่อว่าจั่งใด หลายองค์ล่ะ อีอันนั้นก็เลย อีเจี๊ยบบ่ ฮะ กิ๊บบ่ โอ้ย จื่อบ่ได้ อีห่านี่ก็เลย <laughs> เดี๋ยวร้านพระสิบอก เดี๋ยววิธีนั่นก็ติดต่อกันเอาเองตั๊ว แล้วเฮาสิสร้างอีกอันหนึ่ง อันเป็นพุทธจักรพรรดิ อาจจะเป็นพระพุทธจักรพรรดิที่เป็นต้นแบบต้นฉบับ เฮาสิลงทุนเป็นผู้สร้างแบบเอง เฮ็ดเอง โดยอาศัยเขานั่นแหละ ให้เขาเป็น เขามีฝีมือทางช่าง แต่ว่าเฮาก็ให้ทุกคนน่ะ ผู้ละบาท มารวมกันสร้างแม่แบบแม่พิมพ์เป็นต้นแบบต้นฉบับ อยู่ในประมาณล้านกว่านี่แหละ ขนาดแบบมันเด้น่ะเนาะ สร้างพุทธจักรพรรดิ แล้วก็เป็นแก้วที่สร้างยากที่สุด ให้ความสำคัญว่าอันใดมันยากที่สุด มันก็ยังบ่ทันได้ยากสำหรับพระพุทธเจ้าเฮานำธรรมมาแสดงเด้ พระองค์เสียสละชีวิตตัวเองออกมานี่เท่าใดล่ะ ทุกพระภพทุกพระชาติของพระองค์ เอาชีวิตแลกมา แลกมาเด้ นั่นแหละ จึงบอกว่าส่ำวัตถุใดๆในโลกนี่เฮาบ่ได้เสียดายเด้ ภาษาเงินทองและเพชร หรือไผสิมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอำนาจใหญ่เพียงใดก็ตามนะ มันฆ่าคนได้ ฆ่าได้แต่ร่างกายเฮาเท่านั้น แต่ว่าใจเฮาฆ่าบ่ได้ก็แล้วกัน ใจเฮาอยู่นำพระศาสดา จักว่าล่ะ จึงว่านำพาทุกคนสร้าง แล้วก็สิเป็นแบบพิมพ์แรกของโลกละมั้ง ที่มาหุงแก้วได้ใหญ่ปานนี้นะ หน้าตัก 2 เมตร 50 หรือ 3 เมตรพุ้นละ เดี๋ยวสิคุยกันก่อนว่าสิใส่ทุนเท่าใด เฮาสิเฮ็ดเอง เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ ชีวิตนี้ก็เฮ็ดไปนะ <coughs> แต่ที่ลึกเข้าไปนะ มันบ่แม่นคุณค่าของวัตถุเด้ คุณค่าของใจ ชีวิตนี้ก็ยังบ่คุ้มกับการที่เฮาเอาชีวิต เฮาเอาหัวใจ เฮาเอาหัวเฮานี่ ให้พระพุทธเจ้าเหยียบทุกอย่างพระบาท เฮาก็จะว่ามันเป็นของสกปรกสำหรับเพิ่นอยู่ด้วยซ้ำไป นี่แหละจั่งว่าเฮาเฮ็ดด้วยหัวใจของเฮาเอง เฮาเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ของเฮาเอง เด้อ นั่นแหละ พาเฮ็ด ทุกคนเห็นคุณค่าอันนี้ นำความเสียสละผู้ละบาท 2 บาทมาแล้วมาซอยกัน ซอยเจ้าของเองแหละที่จริง บ่ต้องมาซอยไผล่ะ ซอยเจ้าของเอง ความจริงคือช่วยตัวเองเด้ นั่นแหละ สิ่งที่พระพุทธองค์เพิ่นทรงใส่มากที่สุด ในความเชื่อมต่อประสานสมานมิตรในสัตว์โลกทั้งหลาย คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ถ้าบ่มีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้โลกพัง ที่เขากำลังฆ่ากันอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าความเห็นแก่โตนั่นแหละ สร้างบารมีอันใด ถ้าบารมีอันนั้นเต็มแล้ว ดีแล้ว สมควรที่จะแบ่งปันเด้ จั่งสิแม่น บ่แม่นเก็บไว้กินเองแล้วข่มเหงผู้อื่นให้กระทำตามตัวเอง บ่แม่นแบบนั้นเด้ นั่นแหละ คนมันเป็นบ้านำหมู่นี้ จึงเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด บ่ฮู้จักจบจักสิ้นนะ แต่ว่าเฮาสิพยายามนำคำสอนของพระศาสดาเฮาออกแสดง ซึ่งเป็นธรรมะ บ่เกี่ยวกับศาสนาใด ความจริง ความจริงทุก บ่ว่าสัตว์ บ่ว่าคนสิมีศาสนาทางใด เกิดตายเสมอกัน มีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอกัน หิวเหมือนกัน ร้อนเหมือนกัน หนาวเหมือนกัน มีความรักความเมตตาโดยพื้นฐานจิตใจทุกคนมีแล้ว โลกมันต้องการอันนี้เด้ โลกต้องการเมตตา กรุณา มุทิตาซึ่งกันและกัน และสุดท้ายที่มันเกินความสิรั้งได้ เกินความสามารถเฮาสิเฮ็ดได้คืออุเบกขา เฮาจึงวางมัน วางในอนิจจัง ทุกข์ และอนัตตา นี่แหละ สัตว์โลกทั้งหลายมีความปรารถนาซึ่งเมตตาซึ่งกันและกันอยู่แล้ว กรุณาช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันอยู่แล้ว มุทิตาบ่มีผู้ใดอยากอิจฉาไผดอก โดยความเป็นจริงมันมาแล้ว และอุเบกขาเป็นตัววางจิต ทิ้งจากสิ่งทั้งปวง นั่นแหละ เอา พอ